ดีที่นี่วิถีชาวบ้านบ่าวเสียงคานและหวยแม่นในถิ่นเกิด
หวยแม่นในถิ่นเกิดค่ะ
วันนี้เป็นวันที่
ยี่สิบสามหรือยี่สิบ
สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
สองยี่สิบสองค่ะ
สอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
โค้งสุดท้ายไม่มีอะไรที่จะให้กับพี่ๆน้องๆ ไม่มีอะไรให้กับญาติธรรมของที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคานหวยแม่นในถิ่นเกิด วันนี้มาด้วยกันทั้งสามช่องครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ๆเขา ที่สื่อเป็นแนวทางให้กับบรรดา เอฟ ซี ทุกท่าน นอนอยู่บ้านก็ได้เห็นคลิปปู่เทพ นอนอยู่บ้านทุกท่านก็มีโชค ขอให้วันที่หนึ่งมีนาคมจงเป็นวันที่เป็นมงคล
ครับ
มีเงิน มีทรัพย์ มีบารมีนะครับ พี่น้องครับก่อนที่ปู่เทพจะปล่อยผลการสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งมีนาคม ผมฝันดีมากครับเมื่อคืน
โอ้ ครับผม
ผมฝันว่าอดีตนะครับ อดีตขออนุญาตนะครับ อดีตท่านนายก
วิ
รัฐมนตรีนะครับ
อ๋อนึกว่าวิชัย
คุณทักษิณชินวัตร
อ๋อ
นะครับ มาเยี่ยมที่สถานปฏิบัติธรรมปู่เทพ
ครับ พี่น้องครับ
มาสองคนกับฮุนเซนนะครับ แล้วก็บอกว่าผมอยากจะกราบมังกร ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นนะครับ ผมก็เลยคิดคำนวณว่า หรือว่าหวยมันจะออก สี่หนึ่ง จริงๆ หรือว่าหวยมันจะออก สองแปด จริงๆ พี่น้องรู้ไหมว่า
อืม
สองแปด มาจากไหน
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวปู่เทพจะเฉลยให้ดู งวดก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวเซงคาน และหวยแม่นในถิ่นเกิด และที่นี่วิถีชาวบ้าน มีใครมั่งเนาะที่โชคดีมั่ง ติดตามปู่เทพไปเรื่อยๆนะครับ มะลง มะเสงรวมกันแล้วมี ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เพราะเป็นปีมหามงคลงูใหญ่แล้วก็งูเล็ก
อืม ครับ
ปีนี้งูใหญ่นี่มาเก้าซะเหลือเกิน
ไม่พลาดทุกงวดเนาะปู่เนาะ
ครับมาเก้าตลอดเลย เพราะเป็นปีมหามงคล เขาเรียกว่ามังกรทอง ปีนาคราชใหญ่นะครับ
อ๋อ
หากแม้นว่าใครดวงตกนะครับ อย่าลืมซื้อแหวนทองคำหรือสร้อยทองคำนะครับ เป็นสีทอง เอาไว้นิ้วนางข้างซ้ายก็ได้
อืม
นิ้วนางข้างขวาก็ได้
อื
ขอให้อยู่ที่นิ้วมือ
ม
เราจะได้กำอะไรจะได้เป็นเงินเป็นทรัพย์ หรือแหวนเงินก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เพื่อแก้เคล็ด ปีนี้เป็นปีมหามงคล เอฟ ซี ทุกท่านหากไม่เข้าใจเรื่องดวงชะตาราศียังไงก็ติดต่อที่เบอร์ เอ่อ ที่เบอร์ปู่เทพได้นะครับ
ค่ะ
หากแม้นว่าพี่น้องบอกว่าปู่มั่นใจไหมงวดนี้ ปู่เทพบอกไปแล้วอย่าโทรนะครับ เม็ดเดียวนะครับ บอกไปแล้วนับจากวันนี้หลังจากวิถีชาวบ้าน
หวยแม่นในถิ่น
และหวยแม่นในถิ่นเกิดบ่าวเชียงคาน ตอนนี้หวยแม่นในถิ่นเกิดกำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ฝากกดแชร์กดรัวไปเรื่อยๆนะครับ แชร์ไปแชร์ไป เพราะคุณรู้ไหมทำไมถึงบอกว่าพวกพี่น้อง พวกคนยากคนจน เราก็จน พี่ๆเขาก็จน ดิ้นรนทำงาน ฉะนั้นคนจนก็หวังพึ่ง พึ่งอะไรพี่น้อง พึ่งหวย คนรวยก็พากันพึ่งหุ้นนะครับ ลงทุนก็หวังได้กำไร ฉะนั้นลงทุนน้อยได้กำไรมาก มีอย่างเดียวก็คือหวยครับ อย่าบอกว่าปู่เทพชวนให้พี่น้องต้องงมงายนะครับ ต้องชวนให้พี่น้องหมดสตังค์หมดทรัพย์ พี่น้องฟังไว้นะครับ ฟังไว้เป็นการบ้าน หวยปู่เทพออกแล้วนะครับ สามงวดติด อดีตเคยออกมาแล้ว สิบห้างวดติด ปีนี้จะผ่านเกณฑ์ไหม จะทำลายสถิติไหม ฉะนั้น เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน หวยแม่นในถิ่นเกิดและบ่าวเชียงคาน ถ้าเห็นคลิปปู่เทพออกวันใดนะครับ กดเข้ามาดูเลยว่าหวยปู่เทพตรงใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไหมนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อย่าคอมเมนต์นะครับ บุญกุศลที่ปู่ทำมานะครับ ถ้าไม่จริงไม่ได้ถึงระดับนี้นะครับ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนยากคนจนจริงๆนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกันสมทบทุนในการสร้างศาลท้าววิรูปักษ์เนาะ
ครับ
และบูชาตะกรุดมงคลของปู่เทพ เพื่อเอาไปเสริมสร้างบารมีเพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
ปู่เทพไม่ได้ปลุกเสกเองนะครับ ปู่เทพเป็นคนเขียนตามตำรานะครับ เขียนตามตำราสูตรครูบาอาจารย์ สมัยครูบาอาจารย์สอน เขียนถูกต้องตามตำรา แต่หลวงพ่อที่อธิษฐานจิต วัตถุมงคลปู่เทพแต่ละชิ้นมีแต่ระดับแนวหน้านะครับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้า เป็นพระสงฆ์คุณเจ้า ที่ดังๆที่สุดในศรีสะเกษนะครับ อย่างเช่นหลวงปู่เมียนวัดบ้านเจเนียง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ และครูบาอาจารย์อื่นๆนะครับ อีกหลายท่านหลายคนนะครับ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องพร้อมที่จะมีโชคมีลาภไปกับผมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมอนุโมทนาบุญกับปู่เทพด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุ สาธุ
ส่วนที่ปู่เทพฝันว่าฝันถึงอดีตท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ คุณทักษิณชินวัตรนะครับ คุณตาทักษิณมาเยี่ยมปู่เทพที่ทิพสถานปู่เทพ ขอให้ท่านมาจริงๆเฮ้อะนะครับ
สาธุ สาธุสาธุ
ขอให้ท่านมาจริงๆเฮ้อะมาไหว้เทพเจ้าพญามังกร และมาขอพรเมืองลับแลที่นี่ มันเป็นความฝันปู่เทพไม่ได้แอบอ้างนะครับ แต่มันเป็นความฝัน ความฝันย่อมพูดได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้องบางคนยังฝันถึงพ่อหลวงเราเลย ใช่ไหม พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงรัชกาลที่สิบ อย่างเงี้ย ทุกคนก็ยังฝันแล้วก็มาแปลเป็นโชคเป็นลาภ แต่ผมเองฝันถึงท่านอดีตท่านนายกทักษิณชินวัตร สำหรับบ้านเลขที่ปู่เทพ สองแปด ครับ มากบอ
มากค่ะ
สวยไหม
สวยมาก
สวยงาม
เพราะเมื่อกี้เจอที่ฐานด้วย
สองแปด สองแปด
เจอ
เจอที่ฐาน
สองแปดชัดเจนเลยสองแปด
ชัดเจนเลยค่ะ
สองแปด
สองแปดชัดๆเลยค่ะ
พวกคนยังไม่รู้ว่าปู่เทพจะปล่อยตัวไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองแปด ครับ
ค่ะ
เลขสามตัวก็คือดูครับ
capture เลยนะคะทุกคน
ดูครับ ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นเลย
อือหือห
สี่สาม
ูยไอ้ไข่
แปด
แดงจึงคืงเลยพี่น้อง
สองแปด สี่สองแปด
แดงจึงคืงเลยค่ะบาทที่นี้
ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
ของสุดท้ายปู่เทพครับพี่น้องครับ
ของสุดท้ายนะคะ
ครับเบิงเลย
สามสามตัว
capture ได้เลยนะคะ
การไม่ต้องอยู่ได้ปูเออ
ค่ะ capture ได้เลยนะคะ
มีตัวไหนแน่ครับเว้าเบิง
สี่หนึ่ง
สี่
เอาสามตัวก่อน
เอาสามตัวใช่ไหมคะ
สี่สามแปดสี่สองแปดแล้วก็สองตัวก็สามแปดสองแปดแล้วก็สี่หนึ่งสี่เจ็ดหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกเจ็ด
พี่น้องครับ ฟังปู่เทพสักนิดหนึ่ง บางครั้งพี่น้องอาจจะไม่ไม่เข้าใจ
ครับ มันมีตัวรองตัวกันด้วยเนาะ
ครับ สามแปดเนี่ยนะครับ สามแปดนี่คือเอกเลยนะ
อืม
เอกที่นี่เลย
ที่เด็ด
เอกเลย เอกเลย
ค่ะ
มาเอกเลย
ค่ะ
คือสามแปด ลองก็คือเลขสองตัวนะครับ
ค่ะ
สองแปด
อืม
สองแปด
ค่ะ
ผมคิดว่าเลขผมทั้งสองตัวนี้ออกบนออกล่างหมดเลย
อื
อืม
ออกได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
ม
ครับ ออกได้ทั้งหมดเลย
สาธุ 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 พี่น้องสาธุ
ครับ ฉะนั้นสามตัวก็คือ สี่สามแปด พอใจไหมครับ
โอ้มือนี่คนคิงลูกเจ้าเลย
แล้ว
โอ้
สุดยอดอีหลีปู
ก็ สี่สองแปดสวยไหม
ค่ะ
เลขสวย
สวยมาก
ไม่มีอะไรหลายตัว
อืม
ปู่เทพไม่ได้ให้ สี่สาม นะ เพราะสี่สาม
ค่ะ
มันออกแล้ว
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ระวังตัวนี้ ระวังเฉยๆสี่สองจริงๆผมไม่ได้มั่นใจสี่สองหรอกผมมั่นใจสี่หนึ่งนะครับ
อ
เออ
เนี่ยเป็นตัวเอก
ืม
ตัวเอกสี่หนึ่งเด้อพี่น้อง
อีกแล้ว เอกสองตัวสามแปดกับสี่หนึ่งคือเอก
อืม อืม
เห็นป่ะครับพี่น้อง
ครับ
เออ
แคมสาธุสาธุ
ขืนด้นบ่ผิดกฎบ่นี่
ค่ะบ่ผิดค่ะ
บ่
บ่ผิดครับเอกคือสี่หนึ่งลองลงมาคือสี่เจ็ด
ค่ะ
นะครับสี่เจ็ดระวังที่สุดเลยระวังหัวแตกนะครับสี่เจ็ดเนี่ยแมนบอบาวเชียงคาน
แคปได้เลยนะคะทุกคน
ครับผม
ครับแล้วเป็นอย่างปู่เทพคือมีหกหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยแหละเป็นตัวเด็ดแต่มัน drop ลงมา
อืม
หกหนึ่งเป็นตัวเด็ดงวดแรกเลยซื้ออะไรก็ได้ให้มีหกหนึ่งเคยดูคลิปปู่เทพย้อนหลังดูเลยนะครับทั้งสามช่องหกหนึ่งเป็นตัวกันนะครับแล้วหกเจ็ดก็เป็นตัวกันด้วยเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
หกไม่เป็นเก้านะครับหนึ่งเป็นเจ็ดได้
หนึ่งเป็นเจ็ดได้
ครับแต่มั่นใจที่สุดคือสามแปด
สามแปดปู่มั่นใจนะคะทุกคน
ลองลงมาคือสองแปดนี่น่าคิดมีเลขเท่านี้พี่น้องอย่าสับสนนะครับสามแปด สองแปด สี่หนึ่งกับสี่เจ็ดพี่น้องพิจารณาเอาจะเอาตัวไหน
ปู่ฟันธงกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
อุ้ยมันใจแห้ง
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะปู่เนาะ
ครับเอาล้านไปเอาล้านเลย
เอาล้านเลยงวดนี้เอาล้านเลยนะปู่เนาะ
เอาล้านเลยเอา
เอาล้านเลยค่ะ
ปู่ปู่ฝันดีแล้ว
ล้านเลยเพื่อบารมีท้าววิรูปักโข
ปู่ก็ฝันดีด้วย
เอาน้อยๆไม่ได้อุ้ยตั้งแต่เกิดมาเป็นคนไม่เคยฝันถึงนายกเลยอดีตนายกนะ
ครับฝันดีแล้ว
ย้ำนะครับอดีตนายกมาบ้านเลขที่ผมบ้านเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ
ค่ะ
อืม
ย้ำนะครับนายกนั่งรถกลับบ้านหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงกับเลขปู่เทพเลย
อืม
ไม่ออกไม่ได้ถ้าไม่ออกสี่หนึ่งออกสี่เจ็ดแน่ๆ
ค่ะ
อืม
ต้องเบียนแน่นอนเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งวันที่สิบสี่ตรงกับวันวาเลนไทน์
ค่ะ
ปีนี้พี่น้องมีอะไรดีๆเยอะนะ
ครับ
แล้วก็วันมาฆบูชาอีกอีกไม่กี่วันเป็นวันดีๆทั้งนั้นเป็นปีมหามงคลทั้งนั้นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับผม
แมนบอ
ใช่ครับเพื่อเป็น
พี่น้องอยากสอบถามอีหยังบอแอดทั้งหลาย
ครับปู่ก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะเอาเป็นแนวทางเพื่อเพื่อเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมียน ครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่
ครับพี่น้อง อ่า
ขอให้มีสี่นะคะทุกคน
แมน
ครับซื้ออะไรก็ขอให้มีสี่เนาะ
ครับเอกแห้งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่
ครับ
ครับลองลงมานะครับสองแปดสามแปด เป็นไปได้มาก เป็นไปร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เป็นไปได้หลายพี่น้อง
ตัวรองเข้ากับ อ่า ของแอดเกตที่ไปเจอที่ฐาน อ่า มังกรพันปีนะคะ เมื่อกี้นะคะ ชัดๆเลยค่ะ สองแปดนะคะ
ออกได้ทั้งสองตัวพี่น้อง อย่าลืม
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมสี่เจ็ดปู่ด้วยเด้อ
ค่ะ
ลักสี่หนึ่งเท่าใดลักสี่เจ็ดเท่านั้น
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืม ลักสามแปดเท่าใดลักสองแปดเท่านั้น
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืม มันสิได้เงินคืนอยู่ดี
ค่ะ
นะครับบูเพลินนี่ล่องจักหน่อย นะครับล่องจักหน่อย แต่ว่าแน่ๆคือนี่แหละครับโตมันเลยนี่ ชัดเจนปะครับ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับผม
อนุโมทามินะครับ
ครับผม
สาธุวันที่ หนึ่งมีนาคมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสามช่อง จงประสบแต่ความสุขความเจริญความโชคดีครับ
ครับสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับมื้อนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านก็วิถีชาวบ้าน channel ก็มาตาม อ่า ต่อให้กับ เอฟ ซี มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับจั่งใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ไว้นำครับพี่น้องครับ เพื่อจะได้เป็นบุญเนาะหมายถึงว่าเป็นการแนวแนวทางในการเสี่ยงโชคเป็นสะพานบุญเนาะปู่เนาะ
เป็นแนวทาง ครับเป็นสะพานบุญอืม แม่น
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
สาธุ
สำหรับช่องหวย